โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยก็ต่อจาก part เมื่อกี้เลยเราจะมาทำการ อุ๊ย นี่พวกนี้มันแรงจริงทำการฆ่า NPC ไม่ใช่ NPC ฆ่าบอสหนอนกัน นี่เนี่ย ตัวป่วนเยอะจัง ฮึ อื้อ อื้อ เราอยากเก็บอันนี้ไว้เป็นอันสุดท้ายอ่ะ อุ้ยทำไมตรงนี้มันเยอะเหลือเกิน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ครับที่เรียกบอสต้องใช้ Demon Altar ซึ่งเราเลยต้องลงมาตรงนี้ อันเดียวก็เหลือเฟือแล้วมั้งว้ายอย่าเดินยืนแถวนี้จะตาย ตุ่ม โอเคแจ๋ว ไว้ตรงนี้แล้วกัน จะโดนมันอ่ะ น่าจะโดนนะ มีโอกาสโดนแล้วสมี ไม่โดนแจ๋วดิ จะได้หนึ่งอ่ะหนึ่งอัน ได้ปืน เอาไปทำไมเนี่ย กูไม่ได้เล่นสายปืน ซึ่งดาบของไบโอมิมันก็ไม่ค่อยมีหรอก เราจะทุบอันนี้ ชึบ โอเค ได้แหวนรีมานา ไอ้ห่า ไม่ใช่สายกูสักอัน เดี๋ยวขอกินยาก่อนนะ ทุบอันนี้แล้วบอสมันจะมา ลองสู้ไหม ลอง ไม่มีอุปกรณ์ในการต่อสู้เลยทุกคน เราไหนบอกว่ามาสู้เล่นๆไง ในสมองกูคือเวจริงจังละ เฮ้ย เรา save ที่นอนข้างบนแล้วนี่หว่า เราสามารถกลับไปโลกเดิมได้เลย โลกหลักของเราที่ไม่เกี่ยวข้องกับโลกฟาร์ม โลกในซีรีส์นี้คือที่เกี่ยวข้องมีแค่2โลกนะทุกคน ที่เหลือไม่เกี่ยว ที่เหลือเป็นโลกอื่นที่แบบเราเล่นไว้เก่าๆ ต้องการอะไรอีกวะ เราต้องการ ไอ้ที่มันเป็นแบบ โซ่ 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 ใช่ แล้วก็หัวใจ ต้องการโซ่กับหัวใจ โซ่ เจอละโซ่ แล้วก็หัวใจ เป็นรีเจน ชึบ 1อัน เอามา3อันเลย ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว โอ้โห โซ่เดิมก็มีครับ เพิ่มทำไมวะ แล้วก็แคมป์ไฟ 3ก็พอ ทานตะวันไอ้นี่มีขายนี่หว่า จริงๆมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ แต่ว่าเราอยากได้วะ ไม่รู้ทำไมเอามาทำไมเหมือนกัน งงเหมือนกัน ทานตะวัน 1 2 3 4 5 แล้วก็นี่เผื่อเราจะขุดอะไรทำทางนี้หน่อย พอเราขุดแรก เราขุดบางบล็อกไม่ได้ แล้วก็นี่ อันนี้เยอะๆ แล้วก็ดิน เดี๋ยว ดินเอาไปทำไม อ๋อ เอาไปวางไอ้นี่ ไปวางทานตะวัน กูก็ลืมอยู่ว่า กูเอาไปทำทำไมตั้งเยอะแยะ ไปกับโลกเดิมต้องสร้างที่สู้บอสตรงนู้น บอสหน่อยเป็นตัวที่แบบตัวสู้ง่ายนะ สำหรับเราเป็นตัวสู้ง่าย มีแค่2โลกนี้นะ 2โลกนี้ ไออันข้างล่างนี้ไม่เกี่ยว โอเค เรา save ที่เกิดแล้ว โอ้ สบาย save ที่เกิดไปแล้ว ทำที่สู้บอสแถวนี้ไม่น่าดีนะทุกคน เราต้องทำข้างล่างอ่ะ เพราะว่าบอสมันอยู่ข้างล่าง เพราะบอสมันจะมาข้างล่างเลย ข้างล่างมันก็ที่ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่ามันก็โอเคแหละ ไม่แย่ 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 โชะ อ่ะ buff regen มาละอันหนึ่งเฮ้ยอันนี้วางได้ด้วยเหรออัปเดตแล้ววางได้ก็ดี ยุ่ง เรื่องของผู้ใหญ่ เดี๋ยวสักพักมันจะโดนเอ้ย ต้องรีบวางก่อนโดนคอรับแดก นี่เนี่ย วางช้ากว่านี้มันโดนคอรับแดกแน่ พวกมึงมันน่ารำคาญจริงๆเชียวฮึ มันยังไงนักหนามันยังไงนักหนา โอ้ย45 damage กูอยากฆ่าพวกมึงให้ครบ50ตัวว่ะพวกมึงจะได้กากเอ้ย มันควรจะถึงได้แล้วปะวะ50ตัว กูก็ทำฟาร์มข้างบนไปไง ฮัลโหลมันจะไม่ถึง50ตัวได้ยังไง เอาแฮมเบอร์เกอร์มาเลยได้จากพวกแม่งนั่นแหละเป็น major buff แบบ major เลยซึ่งดี เอ้ยยาก็เยอะเหมือนกันนะกู buff แบบ full เลยนะ defense 37ไม่แย่นะชุดก็ชุดดี ชุดแบบวิ่งไวเลยอะ พื้นที่แค่นี้ก็พอสู้แล้วมั้งเนี่ย จริงๆมันไม่พอเว้ย แต่กูคิดไปเองหรือเปล่า ถ้าไม่มีพื้นหลังอ่ะมันจะกาก แต่ว่ามีพื้นหลังก็ดีแล้ว บอสมันจะได้ไม่หนีเราไปไหนไกล หรือไม่มีดีวะ ถ้าจะขุดพื้นหลังต้องไปไล่ขุดตั้งแต่ข้างบนเลยนะแต่ขี้เกียจวะ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วบัฟแค่นี้ก็โอ้โห เยอะแล้วนะ1 2 3 4 5เออเยอะจัง กูจะตายเพราะพวกมึงก่อนไหมเนี่ย กูขอ banner พวกมึงหน่อยได้ไหม มันควรจะมีแล้ว banner ไอ้พวกเนี้ย climbing potion ก็หมดละ ยา monster เกิดน้อยแต่ต้องทำที่ฟาร์มด้วยที่ฟาร์มที่เป็น ฟาร์มแบบชั้นบนฟาร์มบนอวกาศเอ้ย บน space อะแถวแบบแถวสวรรค์ ได้พอดีเพิ่งฆ่าพวกมึงครบ50ตัวแล้ววะจริงๆมัน ถามจริงเพิ่งครบ50ตัวต้องไปนับฆ่าเองมันไม่นับฟาร์มหรอ เออว่ะเพิ่งรู้ว่ามันไม่นับฟาร์มเพราะเราฟาร์มเยอะขนาดนั้นมันจะไม่นับได้ยังไงหรือไม่ตอนนั้นเราเปิดโหมดออนไลน์วะเกี่ยวไหมไม่น่าเกี่ยว Terraria มันจะอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ที่ Terraria มันจะละเอียดขึ้นนะ พอหลังๆมันก็เล่นยากขึ้นเนาะ มึงมันตัวน่ารังเกียจน่ารำคาญที่สุด ไปให้พ้นที่สู้แค่นี้ก็เหลือเฟือเหลือแหล่แล้ว มา เตรียมตัวทุบ เอาลูกน้องออกมาด้วยกินยาครบแล้วใช่ไหม Iron Skin regen Swiftness แล้วก็นี้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว เดี๋ยวอยากได้แต่ยาตีแรงอะทุกคนยาตีแรงแต่มันลด defense นิดนึงอันนี้เพิ่ม อ่ะอันนี้แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ดิมันต้องใช้นี้ทุบ น้ำเย็นด้วยเหรอตรงเนี้ย บอสมาแล้วกูสู้สักนิดนึงจะเป็นอะไรไป ขอลองนิดนึง อย่าโดนตรงหัวมันก็พอฟันเอ้ยกูสู้ได้เนี่ย แดดใส่แม่งเลยแดด แดดใส่แดดใส่อย่างน้อยก็ได้แร่ได้แร่ปะได้แร่ไหม ยัด แดดใส่แดดใส่ ไม่ได้แร่ว่ะ เอ้ยมันได้นิดนึงนะ จะตาย แดดแดดโอ้ยกูจะตายห่า จะรอดพอแดดเนี่ยแดดยัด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 ต้องรอดอย่างน้อยสู้ไม่ได้ต้องได้แร่สู้ไม่ได้ต้องได้แร่ สู้ไม่ได้ต้องได้แร่ สู้ไม่ได้ต้องได้แร่บอกให้เอ้ยได้แร่นิดนึงได้แร่นิดนึงก็ยังดี มีที่หลบให้กูรีเจนไหมโอ้ยทีละหนึ่งทีละสองจะตายหาว โอ้ย29 วิได้ไหมขอ29 วิได้ไหม จะตายหาแล้วน่ะ นี่หลบแบบหลบสุดฤทธิ์เลยนะ โอ้ยหลบสุดฤทธิ์ กูว่าแล้วว่ากูต้องตาย ได้แร่ปะอุ้ยโทรศัพท์ตก หลังๆกรี๊ดบ่อยเลย เราว่าเราได้แร่ว่ะทุกคน อย่างน้อยได้แร่ก็คือถือว่าผ่านนะ คือชุดยังไม่พร้อม arena ก็ไม่พร้อมถ้าได้ดาบแรงกว่านี้แล้วก็โอ้โหได้2 อันเองแล้วอันนี้มาจากไหนเนี่ย melee สาย melee ซะด้วยแรงนั่นน่ะ อาวุธกูยังไม่แรงเลยอยากลองอันนี้ว่ะ ลองไหมล่ะ ลองอีกรอบดีกว่า จะไม่สะใจเพราะว่า arena เราไม่ work เว้ยโอ้ยมืดจัง มืดชิบหายไม่ใช่มืดจัง ข้างล่างก็มืดมืด ถ้าข้างบนที่มันกว้างกว่านี้นะ มีเป็นไปได้ว่าอาจจะสู้ได้แต่ข้างบนที่มันกว้างกว่านี้ ฮึบ มึงอย่าพึ่งได้ไหม ชุดกูก็ดี ทำไมถึงสู้ไม่ได้เฮ้ย อาวุธนี่ออกกูเคยได้แล้ว จากที่ฟาร์มข้างบน ไม่ได้ดีเลยเท่าไหร่เลยดาบที่กูมีดีกว่าเยอะ คือมันดีวะ โอ้คอเคาะก็ดีนะ แต่เล่นสายดาบแต่มันเป็นกระบองก็ผ่านนะ ให้อะไรที่มันเป็นถือแท่งๆอ่ะที่ไม่ใช่หอกอ่ะผ่านนะถือว่าผ่าน ให้ผ่านนะสายเนี่ย เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดน นี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ยพื้นหลังมันหาย ถ้าพื้นหลังมันหายแล้วก็ไอ้พวกเวรนี่มึงเจอกูแน่ นี่เนี่ย ไล่ขุดเงี้ยไงแม่งก็สู้กูไม่ได้ มันเป็นบอสที่เราสามารถเกรียนได้ แต่ว่าเราคือเราฆ่ามันก็ฆ่ามันไปก็เท่านั้นนะเราก็ได้ชุดเนี้ย ชุดที่เรามีอยู่แล้วแต่ว่าอยากได้ที่ขุดนะนั่นแหละ สิ่งที่อยากได้มากกว่าอะไรทั้งสิ้นที่ขุด พวกมึงเยอะเหลือเกิน ตุ้ม ลืมไปว่ามันอัปเดตแล้วอันนี้มันแปะนี่ได้ นี่ไง ขอแปะตรงนี้ด้วยนะ ตุ่ม นี่เนี่ย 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 อะไรขุดไม่ได้มันกูจะไล่ขุดให้หมด เฮ้ย มันแรงกันจังเลยวะ พวกนี้ มืดก็มืดไอชิบหาย จริงๆเราควรไล่ฆ่า king slime อะไม่ใช่มาฆ่าไอเวงพวกนี้ ว้าย ยุ่ง meteor เออวะทำไมโลกเรา meteor ไม่ตกวะ หรือมันตกไปแล้วเราไม่เห็น เป็นไปได้ เป็นไปได้ ที่ตรงนี้ก็ยังไม่พอบอกให้ มีวิธีอยู่นะ เหลี่ยมอีกแล้ว เหลี่ยมเตอะ เหลี่ยมจัด ไล่ทุบเนี่ย รำคาญ รำคาญจริง พวกมึงเนี่ย นี่ นี่ กูจะขุดให้หมด จะกลับมาเจอกันตอนที่ตรงนี้มันเกลี้ยงนะ เอ้ย ปุ่มพอสอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ ปุ่มไม่เจอ กูตั้งไว้เป็นปุ่มอะไร ขอเจอละ เฮ้ย ตรงนั้นคือทำเสร็จหน่อยนึงแล้ว เหลือแถวตรงนี้ ได้แล้วข้างล่างวะ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย เหลือทุบอีกอันเดียวแล้วมันจะมาแล้ว เหลือทุบอีกแค่อันเดียว ตรงนี้ได้อะไร โอ้ ได้ของเวท โดยรวมมันก็ไม่มีของที่กูอยากจะได้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเราทุบอันนี้เราก็จะรีบไถแนบขึ้นไปข้างบนนะ เพราะมันจะมาแล้ว ต้องกินยาก่อนดิ ขอยืนรีเจนก่อนได้ไหม ก่อนเลือดจะเต็ม รีช้าอยู่เหมือนกันนะ ใส่นี่แล้วกัน แอบใส่ซะหน่อย เร็วขึ้นมานิดนึง นิดเดียวเลย โห drop มาเมื่อกี้เลยเหรอ อันนี้ เฮ้ย รีเร็วอยู่นะ แล้วก็ regeneration ถือว่าเร็วขึ้นเยอะ ฮาร์ดลิดกินไปยัง ฮาร์ดลิดกินไปแล้ว สู้บอสตัวนี้มีฮาร์ดลิดนี่ดี2นาทีกับนี่4 4แล้วกัน ควิกลงไปเดี๋ยวเงินหายหมด ฮาร์ดริช ฟลิปเปอร์ ไม่เอา ฟลิปเปอร์โพชั่น โอเค ได้ Shadow Orb ว่ะ อยากได้อยู่เหมือนกัน ใช้นี้ดีกว่า เกือบออกมาไม่ได้สัตว์ ใช้นี้ ถ้าไกลๆต้องใช้นี้ โอ้ มึงยิงนี่ใส่กูด้วย ไอ้ห่า เพิ่งรู้ว่ามันยิงพิษด้วย กูควรจะรู้ตั้งนานแล้วนะ เอาจริง เล่นมาตั้งนาน ไม่รู้ โอ๊ย ไอ้ห่า มันเจ็บไหมเล่า โอ้โห ยิงพิษซะด้วย ต้องหลบหัวแค่นั้นเอง โอ้ย 38 ก็เจ็บนะ แล้วมันแบ่งหัวกันชิบหาย ถ้ายืนซัดอย่างนี้ใช้ดาบสั้นดีกว่า มายืนล้อมกูทำไมเนี่ย จะตายห่าเอา โอ้70เลยเหรอพี่ก็ไม่แปลกที่แม่งเป็น master mode โอ้เจ็บ แม่จ๋าเจ็บจริงไอ้ดาบพี่นี่ไม่ดีเลย ได้ heart ลิดนิดนึง สู้อย่างนี้โอ้โหมึงขึ้นมาข้างบนตกกระจายเป็นนะเว้ย ต้องมายืนฟันกับมึงใกล้ๆกูเล่นสายนี้ทำไมเนี่ย ขอ regen หน่อยนะ โอ้ยโอ้โหเกือบ dash ออกไม่ทัน dash ออกก็ไม่ค่อยจะได้ นั่นกูว่าแล้วว่ากูต้องตาย พยายามต่อดีไหมหรือยังไงดี ลงมาเก็บของแล้วกลับไปฆ่า king slime ดีกว่า work กว่าเยอะ ใช้ที่ตรงนี้สู้ไหมแต่เรามันฆ่าในโลกอื่นนะไม่แปลกๆเราควรจะฆ่าในโลกของเรา work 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 แต่ดาบกูไม่ work ว้ายลาวา รู้สึกว่าสู้ได้นะแต่ดาบอะสู้ไม่ได้ดาบกระจอก เปลี่ยนดาบดีกว่า เป็นดาบอื่นน่าจะได้ดาบที่มันยาวๆกว่านี้หรือไม่ก็มันมี buff อะไรดีๆกว่านี้หน่อย ได้นี้มาก็โอเคเปลี่ยนอันนี้ดู เฮ้ยเฮ้ย ไปกลับไปโลกเราดีกว่าอยู่ที่นี่ไม่ work อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย ชึบนี่เนี่ยเก็บของเข้าที่ให้หมด แร่ อันนี้ยังไม่พอใช้ด้วยซ้ำ ไม่พอแบบไม่พอเลยอะของค่อยมาเก็บกูขอฆ่าบอสก่อนแถวนี้ถือว่า buff เหลือเฟือบอกให้ มี buff จาก NPC อีกแล้ว warp กลับมา heal ได้อีกโอ้ชิล <coughs> เรียกเลยแล้วกันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกินยาก่อนเพื่อความ ไม่ประมาท 1 2 3แค่นี้ก็พอแล้วมั้งแล้วก็เบอร์เกอร์ แล้วก็เหล้าสักหน่อยให้เมาเมา มา อยู่ไหนน้องชาย น้องชายอยู่ไหน จะบอกนะน้องชายไม่มาเอาน้องชายอยู่ตรงนู้น อ่ะโดนละ โอเค ไม่แย่ เอา warp ใส่กูอีกอ้าว ดี warp ใส่กู เราเคยฆ่ามันไปแล้วหรือเปล่า ไม่เคยนะเราไม่เคยฆ่ามันเราเคยฆ่าแต่บอลลูกตา ลงลาวาไหมน้อง เหลี่ยมดีกว่าเหลี่ยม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  ลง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  แน่ โง่ ลงลาวา โอ๊ยโอ๊ยเจ็บกูเริ่มแล้วเริ่มเจ็บแล้ว เล่นดาบยิงขี้โกงกูอะ อุ้ยโห70 damage เลยเหรอ ยิงตัวเล็กตัวน้อยก่อน อุ้ยกูเจ็บเหยียบลาวาตาย ให้มันเหยียบลาวามันจะได้โง่ กูก็เหยียบอีกโอ้โง่ซ้ำโง่ซ้อน ว่าเขาโง่เราก็โง่เหมือนกัน อย่าไปเหยียบอีกนะลาวา เล่นปกติเหอะ สรรหา นี่เนี่ยหลบได้ เอ้ยดอกหัวใจหน่อยเฮ้ย จะตายเอา29 วิ29 วิ ลงลาวาให้หน่อยโอเคลูกน้องแม่งลงแม่งไม่ลง โอเคมาทางนี้หน่อย ลงลาวาให้หน่อยได้ไหม โอ้วาร์ปใส่กูอ่ะ ขี้โกงโอเค กูขี้โกงไปเล่นลาวาใส่มัน นี่เนี่ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหกระโดดใส่กูเลยจะตายเพราะมึงกระโดดใส่กูน่ะ ต้องแดดยับยับซะละ ไปตายในลาวาไป ไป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  เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเนี่ยลงลาวาน่ะ ยืนตีไม่กี่ทีมันก็ตายน่ะแดดยัดเรียงได้เลยเนี่ย เอ้ยได้ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น คาปัมฮึมเพชรโอ้ยเลี้ยงสลามได้ด้วยอัปเดตใหม่เหรอ กูต้องหาบ้านให้มึงอยู่ใช่ไหม เฟี้ยวอ่ะมีสัตว์เลี้ยงเป็นสลาม ฆ่าสลามต่อหน้าแม่งเลย กูต้องเอามึงไปไว้ไหนเนี่ย โอเคฆ่ามันได้แล้ว แล้วก็มีสลามตัวเล็กให้เลี้ยงแล้วก็เปิดกล่อง เป็นของที่ไม่อยากได้ทั้งนั้นเลย ฝากวางไว้สักที่ได้ไหม เฮ้ย โอเคเลยไม่มีสัตว์ขี่เฮ้ย ได้มาตอนไหนเนี่ย อ๋อเราตกปลาได้มาไอ้กระต่ายเนี่ยตกปลาได้มาก็งงอยู่ว่าเอามาตอนไหน ถ้าใช้นี่ก็ดีหน่อย ไว้ลงข้างล่างไวๆแจ๋ว กูไม่ได้ลงนี่เหรอลีลิกสีสวยอะจำได้ว่าลงไว้นะ ใช่เดี๋ยว สลามกู กระโดดลงไอ้นั่นไปซะแล้ว เจริญมึง คีทิคอลเป็นชุดใส่แล้วติดขี้เหรอไม่อยากได้ใช้ไม่อยากได้ชุดที่ใส่แล้วติดขี้ ขายอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันคิดไม่ออกอันนี้สายมานา สายมานาขายครับ ไอเทมใส่ mana ขาย ไอ้นี่ไม่เกี่ยว อันนี้เป็น material เก็บไว้แล้วกัน ประเด็นคือเมื่อไหร่จะเจอ NPC Goblin ถ้าในโลกนี้เราต้องฆ่าบอสสมอง แล้วบอสสมองมันไม่ได้ฆ่าง่ายๆ เราต้องทำที่ตกปลาข้างบน เราต้องการดาบดาว หรือไม่ก็ไป jungle ไปอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีดาบดีๆกว่านี้ ถ้าดาบที่ดีที่สุดก่อน ตอนนี้ก็ Night Edge ใช่ เราต้องทำ Night Edge ก่อน วุ่นวายเหลือเกินขั้นตอนการเล่นเกมเวนี้ให้เสร็จ ขายของก่อน เฮ้ย NPC ตรงนี้ยูเยียอยากไปเยี่ยมเยียนตรงนี้เขามั่ง ไหนๆก็ NPC ขายปืน เราก็ขายปืนให้ NPC เอาปืนไปเลย อันนี้ไม่ใช้หรอก กระสุนเอาไปด้วย อันนี้เอาไปด้วย เอาไป กูไม่ใช้ตั้งหลายอย่าง อันนี้แมวดำเปลี่ยนเป็นสลามดีกว่าไหม เปลี่ยนเป็นสลามดีกว่า เออ ดีดีดี ยังไงไก่พวกนี้ดีวะ อยากลองใช้ดาบของไบโอมวะ แต่ไม่อยากสู้บอสไปเรื่อยๆ ขี้เกียจ อยากได้ดาบดีๆเลย มันสู้ลำบากอะ เราต้องเอาอะไร เราต้องการอะไร เดี๋ยว part หน้าไปลุยหาของเพิ่มกันดีกว่า ตอนนี้ง่วงนอนแล้ว สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โคตรสั้นเลย part เนี้ย รอให้มันถึง 20 วิไหม เออ เป็นไปได้ แม่ ทำทำไมวะเนี่ย บ๊ายบายทุกคน